มั่ว
คิดถึงกลิ่นแม่อีกแล้วเหรอ
<laughs>
มั่ว
<laughs> มึงเหงาเหรอไอ้แวน
มั่ว
ไปไกลๆเหม็น
กูละเชื่อมึงเลยว่ะ
เอ้ ย
สุดตีน
เฮ้ยติดแม่นี่หว่า
สุดตีนสุดตีนจริง
สุดตีน แม่งทำเหมือนข้างนอกเลย
ไอ้เหี้ยมึงแม่งเมียงปรัส
เอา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 
<laughs>
มึงอย่ามาเมียงปรัสนะ
เอาเอา
หยอกหยอกหยอก หยอกหยอก
แล้วกล่องเอจีให้มีด้วยน้องบี
เร็วน้องซีจะมาแล้วไอ้แวน
ไปหาซีป่ะมิลิน
ไม่ชอบเลยอย่าเรียกอย่างนั้นได้ไหมอ่ะเรียกอีซีได้ไหม
เวน กล่องอีซีเหลือกี่อัน
ไม่ยอมอย่าไปเรียกมันน้อง
ฮะ
เรียกน้องซีมันรู้สึกเหมือนเรียกคนละ
ก็น้องซีไง
หนูไม่เอาไม่เอา ไม่ให้เรียกแบบนั้น
ก็หนุ่มมีเธอตั้งเยอะนี่ก็นี่ที่รักที่รักพี่
ไม่เอาไม่เอา ที่รักหนูเป็นผู้หญิงนี่นะ แล้วน้องซีนี่มันผู้หญิงอ่ะ
ก็นี่ ผู้หญิง
ไม่เอา
ผู้ชายก็เป็นผู้ชายเอาน้องซีเป็นผู้ชาย
ไม่ ไม่เอา น้องซีมันเหมือนผู้ชายตรงไหน ไม่เอาอ่ะไม่ให้เรียก
ขายล่าสุดกี่โมงอะ
ไม่ยอม เรียกใหม่
น้องซี
ไม่ ไม่เอา
เอา
อีซี
ล่าสุดสิบเอ็ดเจ็ดเจ็ดแล้ว
ไหนเรียกสิ
น้องสี อ๋ออีกทีอีกทีเท่าไหร่วะ
ไม่
อีกทีเท่าไหร่อ่ะ
ไม่เอาอีซี
เดี๋ยวมันขายไปแล้ววะ
ไอ
ขึ้นไปยังวะ มันขายไปแล้วแน่เลย
ไม่เอาไม่เอาน้อง
ขายชัวร์
แล้ว
ขายไปแล้ว
เรียกใหม่ เรียกใหม่
ว่าไงเรียกว่าน้องซี
ไอ ไม่
มา
เราไม่ให้เรียกมัน
เอ้า
อี ซี
ไอ ไอเหรอต้องไอเหรอ
ไอซี ไอ ซี
เราจะไอซีหรือจะโอซีสรุป หรือจะจะโอซีกันหรือไงดี อ่ะอ่ะ อ่ะ
เอาก่อนเหรอ เฮียเฮีย
เออเวลาขึ้นเวลาขึ้นอย่างนี้ก็อะไรวะเอ้ยไอ้เหี้ยแล้วมัน ไอ้เหี้ยจุดสิบใครเป็นคนขายไว้ไอ้สัตว์ บอกแม่งก่อนแล้ววันนี้รอตัวไปมึง ซีเอ็ดเหรอใช่เหรอ ทำไมซีเอ็ดอ่ะ เอาเป็นหกสี่เอ็ดได้ไงอ่ะ
อ๋อแล้วเวลาขึ้นใหม่ใช่ป่ะอ๋อมาขายห้าหกสี่เอ็ดเออ โอเค เอ้าไอ้เหี้ยตลก
สรุปเอาน้อนซีแล้วกัน น้อนซีแล้วกันงั้นอะ
แต่ไม่ใช่
ไปแล้ว
น้อง
เดี๋ยวเราเอารถปิดไฟไปรับ
โอเค
โอเค
อีซี
Where are you
จุ๊บจุ๊บ
ไปไหน
ไปโรงพยาบาลกัน
อ๋อโอเค
ที่รัก
เรียกหมอยังครับ
เออเรียกแล้วครับ แต่ตัวเขาบั๊กอยู่ครับเหมือนแบบว่ารถเขาลอยขึ้นไป
เอาหาย
เขาเลยต้องรีประเทศครับ
เออ
อ๋อ
ต้องรอแป๊บนึงครับ
ครับ
โอเคค่ะ
นอนซี
อีซี
นอนซี
ไม่เอานอน ไม่ ไม่ ไม่เอานอนไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาแค่แค่นอนซีเอง
อีซี
นอนซีไม่มีชีวิตด้วย
ไม่เอา มันเหมือนเรียกผู้หญิงอ่ะ คือหวัง ถึงว่า
ไอแวน
ว่า
พี่ไม่รู้จุดสิบจะมาตอนไหนด้วยวะไอ้เฮีย
อะไรนะรู้สึกอะไรนะ
จุดสิบจะมาตอนไหนวะ
ไม่รู้เลยไม่ได้นับเลยเนี่ย
จุดนอนซีอ่ะ
นั้นซีอ่ะ ทำไมแล้วน้อนซีไม่ได้เหรอ เอ้า
มันไม่
มับเข้าให้
โทษทีดึงมันไม่ทันขอโทษค่ะ
จ้า
ทันเดอร์รู้จักน้อนซีเปล่า
พี่น้องพี่น้อง
นี่เขานี่เขาไม่เจอกันนานแค่ไหนวะเนี่ย
โอ้
โอ้โห โอ้โห ไม่ได้เจอกันมาน่าจะสิบห้ายังต่
กี่ปีแล้ววะนั่นน่ะ
ำสิบห้านาทีกูว่า คิดถึงขนาดนี้
พี่ชายเป็นไงบ้างพี่
เอามาวะ
พี่อยากเป็นไงบ้าง ได้ข่าวมาว่า
ว่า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 
พี่เศร้าไง
เศร้า
ใช่
กูไม่เคยเศร้า ไอ้สองไม่อยู่ที่เครดิต
เอ้าใช่เหรอพี่ ใช่ผมว่าพี่ไม่ใช่คนแบบนั้นนะ
ถูกต้อง
อืมเพราะเมียพี่เยอะอยู่แล้วไง
ถูกต้องถูกต้อง
เละเทะ
ไม่เหรอพี่
เล่นในโทนี่กูเละเทะเลย
น้อนซีมาแล้วน้อนซีมาแล้ว
ฮะ
หยอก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 
ซีมา
หยอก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 
ที่รักเรียกมาอีซี
easy เหรอ
เออ
โอเค easy แล้ว
อีซี โอซีไหม
เฮ้ย
หรอ
จ๋า
แล้วข่าวเขาจะไม่อยู่สองสัปดาห์เฮีย
อะไรนะ
แมวไม่อยู่หนูน่าเริงซะแล้ว
อันนี้ถ้าพี่มีแฟนก็พี่มีแฟนน้องชาย
อย่างเงี้ยไอ้สองก็เดินดิ
เฮียเฮียมี
เฮ้ย
ครับ
มีอะไรจะคุยด้วยแหละ
เหรอ
เฮียหมอไม่อยู่ใช่เปล่า
ใช่
หมอไม่อยู่นานถ้าหนูช่วยมันก็จะย่นเวลามาไวใช่เปล่า ถูกไหม
อ่า มีอะไร มีอะไร
<laughs> ถ้าอยากให้หนูไปช่วยแล้วให้หมอมาไว วันละสามพันไหวเปล่า
<laughs>
<laughs>
เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวว่ากันโอเคไหม
โอเค โอเคนะ
ถ้ากลับมาไวกว่าเดิมก็เดี๋ยวค่อยคุยกันแต่ถ้ากลับมาเท่าเดิมก็เท่าเดิม
ถ้ากลับมาไวกว่าเดิมคือเป็นก้อนโอเคปะ
จ้า
โอเคคู่ ไม่คุยรู้เรื่องไหม
ถ้าเคยไม่คุยรู้เรื่องหรือไง
ก็คุยรู้เรื่องตลอดดิว
เออ
โอเคคู่
เออ แล้วจะมาไหมเนี่ยจะจะมามาตอนไหนวะน้องตีกู
อีซีอ่ะ
ก่อน
อี ซี อะนะ
นอนนอนส
แล้วก่อนเดี๋ยวโทรตามให้น้องซีอ่ะพี่นี่
ี
อีซีอะนะ
ไม่รู้กี่โมงด้วย
น้อนน้อน
อี ซี
น้อน
อี ซี
น้อน
อี ซี
อย่าไปเรียกเขาอ
นอนเอีอ
ทำไม
ให้เกียรติหน่อยให้เกียรติหน่อย
ไม่ให้เกียรติ
น้อนซีน้อนซี
no
ให้เกียรติหน่อย
ไม่เฮียรักรักมันกับหนูกับหมอไหนมากกว่ากัน
นอนมันให้ตังค์ใช้
น้อน
นอนอะไรนอนอะไรนอน
ต้องพูดคำนี้ก่อน
น้อน
อะไร
ต้องพูดคำนี้ก่อนนอน
น้อนไม่สายเปย์อ่ะ
คือตอนนี้ที่ใช้ตังค์ก็มีนอน
นอนอะไรนอนอะไร
เอ๊ะ
นอน
เปย์
ทำไม
อะไรนอนอะไรนอนอะไรไม่เอานอน
อยู่ คือ คือเปย์อยู่
ไม่นอนไม่นอนทางนั้นอะ
เรียกใหม่ เรียกมันใหม่
นอนไงนอนซี
ไม่นอนอีซี
ไม่
อ้าวไม่นอนซีก็ได้เอาโอซีไหมสรุป
อีซี
อุ้ย อุ้ย มีคนเอจีเขา
เออ นอนเซนอนนอนเปย์จัดเลยช่วงนี้ มีเงินใช้ก็เพราะนอนเลยนะ อันนี้ต้องห้ามเถียงเถียงไม่ได้
อ๋อนั่นนั่นซีอ๋อรู้แล้วไข
อะไรนอนซีไม่เอา
ก็คือ
เรียกใหม่ อี
ฮะ
อ่ะ
ซี
อ่ะอ่ะอ่ะรู้อะไรอ่ะ
นั่นซี
อีซี
ซีอะไรซีอะไร
อีซี
อีซี
นอนสี
อีซี
ไม่เอา
มันเป็น
อย่าไปเรียกมันนอน
น้องมันให้ตังค์ใช
มัน้ให้ตังค์ใช้ทำไมก็แค่ตังค์
อ้าว
ก็แค่ตังค์ใช่ไหม
สำคัญเลยนะ
ก็แค่ตังค์ใช่ไหม
สำคัญเลยนะหนูสำคัญจัดเลย
มันก็แค่ตังค์แต่มันไม่มีหัวใจนะ
ใช่ครับนี่ไงอยู่ที่หนูไง
โอ้ย
ใช่ เรียกมันอีซี
ใช่
ขอมองบน
เดี๋ยวนี้ เรียกมัน
นอน
ไม่ ไม่
นอน
ไม่ไม่ไม่เอาเรียกใหม่
น้อนซี
เออ
อีซี
น้อนซี
แฟน
อีซี
<laughs>
เรียกใหม
ไม่
่
ไม่น้อนโทนี่
เมื่อกี้ก็ลืมถามเลยว่าคุณตำรวจเขาจับเวลาจุดสิบไว้เปล่า ถ้าจับไว้จะได้ไม่ขายอ่ะ
<laughs> ยังไม่ออกเลยวะน้องซียังไม่มาเลยอ่ะ
อีซี
มิลิน
แฟน
อ้าว น้อนซีไง
อีซี
นอนสิเอ้ยมาแล้ว
น้อนซี
ลบ
ไป
ครับ
จะกระทืบมัน
อยู่นี่ก่อนไหมอยู่นี่รอกันอยู่นี่รอกันไปก่อนเพราะมันมันโดนไม่คุ้มมันโดนไม่คุ้มมันโดนไม่คุ้ม
อยากไปด้วย
มันโดนไม่คุ้มครับ
จุดแดงจุดแดง
มันโดนไม่คุ้มอย่าบังมันโดนชน
พี่พี่พี่แก้วเราไปขาดิ เออ ขึ้นมา
ยักย้ายเลย ยักย้ายกับนอนตีเลย
ใครใครสั่ง
ไม่เขาต่อรองมา
อ๋อ
เขามีข้อแลก
คนตุ
แล้วโอนรถไปหรือยัง
ยังไม่ได้ไปโอนเลย
ไปโอนแล้วไหม
ไปไหม ไปดิ
แล้วนี่แป๊บนึง
เอาแล้วเขาไปโอนแล้วก็ไปรับมาไป อ๋อแล้วเขาไป
เดี๋ยวผมไปรับให้เดี๋ยวผมไปรับเดี๋ยวผมไปรับ
ไม่ต้อง
ไม่หนูสองคน
เอาคนเดียวพอ ไม่ไปคนเดียวไปไปนี่ไง
เดี๋ยวต้องอยู่เลย
อ๋อเขาไปสองคนอ๋อ ว่าเฮียไปด้วยไง
ไม่ไปไม่ไม่ไปตอนนี้
ง่วงนอนอะอยากหนีขี้เกียจทำงาน ที่รัก ที่รักหายไปไหน
พี่ไม่มีที่นั่งแล้วจริงอ่ะ
เออ
พี่ไม่ใช่ของไร้ค่านะพี่
เฮ้ย พี่มันมึงถ้ามองอย่างเงี้ย
เดี๋ยวรอ
อย่ามองมันเว้ย
ที่รัก
ถึงพี่จะนั่งในที่ไม่มีค่ามันก็มีค่าเสมอเว้ย
นี่
นี่เขาจะไปตู้กันใช่ปะ
ใช่
แม่มอะไร ใช่เหี้ยไปเหี้ยอะไร เอามึงตอบกูดิเอามึงมึงจะไปไหม ไอ้เหี้ยชีวิตกูช่วงนี้กูว่าห่อหมดแน่เลยอะ
แต่ว่าน้องซีเปย์จริงนะ น้องซีอ่ะ
น้องซีเป
เปย์จริง
ไปเก็บน้องซีก่อน
เออเดี๋ยวน้องซีกลับไป
เออเก็บกันก่อน
อ่ะแล้วรถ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 พี่ไปไหนเนี่ย
ให้หมอไปโอนรถ โหสองอาทิตย์ไอ้เหี้ยแวน
สบายละ
น่ากลัวว่ะ
สบายละ กะทิตัวหนึ่ง
ปากดีไอ้เหี้ย ดีครับ เอฟ ซี ตามจากยูทูบครับ ยินดีต้อนรับนะฮะ โอ้ย ผมอยู่
ไปไปแล้ว
อืมรู้ไอ้แวนรู้อยู่แล้วไงมันรู้อยู่แล้วไอ้แวนอะมันรู้อยู่แล้ว อืมไอ้เหี้ย ไอ้แวน ไอ้แวน ไอ้แวน
ว่าว่า
เออนี่ไม่ซ้อมเหรอ
ซ้อมเดี๋ยวไปแล้ว
โอเค ตามจากคลิปที่สองครับขอบคุณนะฮะ เออแต่ผมไปดูมาแล้วเฟี้ยวเหมือนกันนะ ไอ้เหี้ยเกเรเหมือนกันนะเรา เออพี่ไม่มีแฟนกันดีก็ดี อันนี้ก็มีแฟนแล้วครับให้เกียรติเขาด้วย ถ้าผมเป็นแฟนนะ
ได้ข่าวพี่ชอบกินแล้วชอบนากะทินี่ใช่ไหม
ไม่พี่ไม่ค่อยแดก
ไม่ค่อยได้เหรอ
ใช่
อืม
พี่ไม่ค่อยกินของของหวานเท่าไหร่
น้องซี
แต่พี่ชอบน้องซีอยู่เหรอ
น้องซีจ๋าเมื่อกี้มาเก็บน้องซีมาแล้ว
ใช่
ซี
น้องซีให้ตังค์เยอะเยอะ
อีซี
นะ
ทอดน้ำเลี้ยงเลยฮะตอนนี้
โอ้โหตัวดีเลย ถ้ามีน้องซีไม่มีตังค์แดกเลยบอกให้ อยู่ได้เพราะน้องซีเลยช่วงนี้ใช่ไหมครับอยู่หรือเปล่า
อีซี
ที่รักไม่อยู่
ที่รักไม่อยู่
ไม่ถามเราหมายถึงเรา
ว่า
เราไม่มีอะไร ไอ้เหี้ย
ที่รักปวดหัวเลย
เขาเขาปวดหัวตั้งแต่เมียงปราเมียงปราเมื่อกี้
มึงอย่ามาเมียงปรัสนะ
ใช่ครับ
มึงอย่าคิดว่ามึงสตอร์เมียงเพรียด
น้องซี
ไปเบิกรถก่อนไหมทันเดอร์ไปเบิกรถก่อนไหม
โอเคไป
ไปมา
ฝากฝากที่รักหน่อย
คันนั้นแต่งไม่เต็มนี่ใช่ปะ
ใช่ไม่ได้จูนอ่ะ แต่งแค่ที่เฮียแต่งมาให้ไม่ได้
กลับมาแต่งเต็มปะล่ะ
เฮียแต่งให้ใช่ไหม
ใช่
โอเค
แต่ต้องกลับมาไวหน่อยนะแต่ต้องดูก่อนแหละมันน่ากลัวว่ะเราได้พูดตรงนะก็น่ากลัวจริงแหละ
รอตอนห่างกันนะนะ
เออต้องสองอาทิตย์แล้วเว้ย
ก็หนูดูให้ดูดูทั้งเฮียทั้งหมอเลย
เราก็รู้อยู่ เลขา อ้าวเราดูไปเองก็ไม่รู้อยู่ดี
ไม่ไม่เผื่อเฮียไม่รู้
ไปแล้วพี่ชายเดี๋ยวมาตอนตอนดึก
โอเคเจอกัน
เจอกัน
ว่าหนูมันตายเหี่ยว
สวัสดีนะครับสวัสดี
ไอ้แม่มึงต่อยเหรอ มึงต่อยกูปะเนี่ย อ้าวเรียบร้อย
ป้าเฮียไปโรงพยาบาล
ป่ะ ทำแล้วกันอ่ะ ครับตูนเหรอ
ครับครับพี่โทนี่
เออ
ขอโทษ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มันเบรกไม่อยู่ มันเบรกไม่อยู่
ปล่อยเด็กมันโตพี่ก๊อต
ทำอะไร
คิดถึงพี่สกอตเฉย
อ๋อเออ ได้เจอฝ่ายปกครอง
ป้าป่าทิ้งเขาป้าป่าเป็นเอาไปป้าป่าไม่บอก
เอา
แล้วเขาก็จากไปเขาก็หายทีเดียวแม่งมีกันทั้งหมดเลยอ่ะ
โอ้นะที่รัก
โอ้นะที่เราก็อยู่กับเขาได้ไงเขายังไม่ไป
ใช่ใช่
ปวดหัวมากอะ
เป็นเจ้าเลยอ่ะ
ที่รักไปไหนมา
ไม่เป็นไร
ๆไปเอารถ
เอ้ยฟังหน่อยนะ
ป้าป่าทิ้งเอาที่รักหาย
อ้าวอยู่ที่โอ้
โห
ที่รักเดี๋ยวไม่ให้นอนด้วยนะ
ฮะ
เดี๋ยวไม่ให้นอนด้วยนะ
ตอนเราบานก่อนแต่
เอ้ย ได้ตัวดี มาขอกันก็ได้
เอาเอียง
เขาได้ที่รักใหม่แล้ว
ใช่รักของเรามันกลับไปแล้ว
รักของเรามันเก่าไปแล้ว
ไม่
ไม่เป็นไรนะรัก
เขาเรียกว่าได้ความรักเพิ่ม
ใช่ ก็บอกว่ามาเพิ่มไง
เมื่อกี้รัก
ความรักจะได้
ตอนนี้
เยอะขึ้นเยอะขึ้น
หลือสอง
ไปงั้นเราไปกอดกันสี่คน
อืม โคตรเมียงประเลย
แอบ
อืม
โอ้เร็วมากทุกคน พักไปก่อน
ตัวนี้
ครับ อะไรพี่อะ
พูดว่ามึงเมียงประส ให้ฟังหน่อยดิ มึงอย่ามาเมียงประสนะ
เนาะ
อ่ะพี่โทนี่พูดไม่เป็นหรอก
เร็วๆมึงอย่ามาเมียงประสนะ
ไหนมา
เฮียลองลองนิดนึงนิดนึงนิดนึง
ไม่ได้
เดี๋ยว
นะ
เดี๋ยวมา
ไปไหน
เจอเมียงปัดกูทีมือเลย